เอาละครับตอนนี้ก็ผมมาอยู่ทางฝั่งหัวมุม ปากบ่อขึ้นลง เดี๋ยวเราจะมาดูกัน ว่าใครจะมีฟรีมีถอนตอนบ้างขึ้น ตอนแบก เห็นว่างานนี้เป็นงานเหมานะครับเดี๋ยวก็จะจัดเต็มเหมือนกัน จัดเต็มขนาดไหนครับเดี๋ยวมาดูกันครับ ก็เป็น 3-4 เมกาซีรีส์ แล้วก็เป็น 2-4 อีซูซุ 6 ล้อ เดี๋ยวก็จะมีมาอีกประมาณอีก 4-5 คันครับเดี๋ยว ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอีซูซุกับฮีโน่ครับ ทีมงานสุไลมานการก่อสร้าง โอเคนะครับ มาแล้วมาแล้ว คันแรก เป็น 3-4 ครับ อันนี้ก็ เพิ่งถอยมาหมาดๆเหมือนกัน ราคาก็อยู่ที่ 1.9 ครับเห็นคุย วันนั้นเขาบอกกับเท่าแก่น้อย มันก็จะแฉะนะครับเมื่อกี้ก็ฝน ผ่านมาเมื่อกี้หนักเหมือนกัน สัก 5 นาทีเมื่อกี้ วันนี้ก็เริ่มเละแล้วเริ่มจะเป็นหลุมเป็นบ่อกันนะครับ 3-4 นะครับ มาดูนะครับ เจ้าของบ่อ รับงานก่อสร้างครับถมที่หมดเลยนะครับกับเถ้าแก่น้อย ยกร่องก็ได้เหมือนกัน โอ้โหมีล้อครับล้อหมุนฟรีเหมือนกันนะเมื่อกี้แต่ว่ายังติดอยู่นะค่อยๆดึงครับ อ๋อนี่ก็วิ่งสี่ล้อเลยครับโอ้โห รถมันสไลด์นะครับต้องจัดทรงนิดนึง เอา หมด กำลังมันไม่ได้นะครับมันสไลด์ ลุ้น จะรอดไหม 3-4 โอ้โหมีฟรีนะครับ มันดริฟเลยขึ้นไป โอเคน่าจะผ่านแล้วข้างหน้านู้นก็ไม่ได้ เอา จะรอดไหมจะรอดไหม โอเคนะครับอ๋อฟรีแต่ว่าล้อมันยังกัดถนนอยู่ครับ ยังไปได้นะครับฝีมือช่างเชิง ถ้าเป็นผมนี่ น่าจะไม่รอดนะครับไม่มีช่างเชิง มาลุ้นให้สุดกันนะครับว่าจะขึ้นถึงปากบ่อ ได้หรือไม่ โอเคนะครับเรียบร้อย เดี๋ยวมาดู 2-4 บ้างมาเดี๋ยว เอานะครับตอนนี้ 2-4 กำลังมา จะรอดหรือไม่ มาลุ้นกัน มีโยกมีเยก เป็นหลุมเป็นบ่อมัน ติดน้ำ ก็เลยกัดครับทีละนิดทีละนิด เอา เจอถ่ายเท่าแก่น้อย มาไหมนะครับมีฟรีเหมือนกันครับเหมือนเลยเมื่อกี้ เอาไปไหมไปไหม ให้สัญญาณก่อนกลัวมีคนจะลงครับ เอาสามชาไปเลย มีรถมาพอดีนะครับ เป็นวิกเตอร์ 3-4 เหมือนกัน โอเคครับน่าจะรอดครับถ้าถึงตรงนั้นแล้ว แล้วก็มาลุ้นอีกสักคันนะครับกับ วิกเตอร์คันนี้ครับ 3-4 เอาให้ครบทุกรุ่นครับ อองลน แฉะมากเลย มีการโชว์นิ้วด้วย เดี๋ยวจะมาดูตอนขึ้นกันโชว์นิ้วแล้วจะรอดไหม ตอนนี้ก็วิกเตอร์ก็กำลังจะขึ้นปากบ่อแล้ว รอ6ล้อ210ลงให้สุดก่อน อันนี้ก็จะลงมาอีกคันหนึ่ง วิกเตอร์2 4นี่ก็กำลังตั้งลำ จะปีนแล้วนะครับ ชู2นิ้วเมื่อกี้มาดูกัน จะรอดหรือไม่ โอ้โหเกือบจมนะครับ เกือบ ลากอกเลยนะครับ มันยิ่งลึกนะครับตรงนั้น มา โอ้กำลังรอบเครื่องนี่โอ้โห ดังมากเลย นะ โอ้มีฟรีครับมีฟรีหมดเลยแต่ว่ายางมันก็ยังติดนะ ส่วนใหญ่10 ล้อก็ จะมีหักเหนะครับ เพราะว่าทรงมันยาว โอ้สุดจัดครับโชเฟอร์เหยียบทะลุหรือเปล่านะครับพื้น โอ้มีครับ โอเคครับรอดผ่านตรงนี้ก็รอดแล้ว เอามาดูอีกสักคันนะครับแล้วก็จะจบการถ่ายครับ210โอ้โหดูครับ เละครับเป็นบ่อเป็นหลุมไปแล้ว เอาเสียงเหมือนจะหมดครับจะถอนตอนครับเสียง แต่ว่ามาได้เรื่อยๆ โอ้ นี่ โอ้โห รอดไหมครับรอดไหมรอดไหม รอดไหมมีดริฟ น่าจะรอดครับแต่ละคนก็ฝีมือก็ไม่เบาเหมือนกันครับ โอ้โหหักเหครับ มาลุ้นกัน สุดไหม โอ้โหสุดเหมือนกัน โอเคนะครับ อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe ครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็ขอจบการถ่ายเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ชมใหม่นะครับกับงาน ช่วงนี้ฝนตกได้ดูอะไรสนุกสนุกแน่นอน